คิวหัวเพื่อนนี่ขึ้นมาวางบนนี้ครับผม พอเราขึ้นมาวางบนเนี้ย ฝ่ายตรงข้ามเหลือคนเดียวไม่สามารถกู้ได้นะอะยกเว้นฝ่ายตรงข้ามต้องเหลือสองคนเราจะแบบแพ้หมดทีมมันก็กู้ไม่ได้นะคือแบบมันแน่นอนว่าชนะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วถ้าเราวางข้างบนเนี่ยแล้วฝั่งตรงข้ามเหลือคนเดียวนะ
If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know and you really want to show. If you're happy and you know it, clap your hand.
โอเคนะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมอีกแล้ว alien zone นะวันนี้ผมจะทำการเล่นโหมด bomb นะผมเป็นด่านใหม่ของโหมด bomb นี้นี่เองนะ อ่า ก็ด่านนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาเอ่อบอกจุดวางนะ ว่าจุดวางมันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็มีที่แอบตรงไหนบ้างนะเหมือนมีบั๊กแซมๆด้วยนะผมแบบไม่ได้นี่เสมอไปนะทุกคนแต่บั๊กก็ค่อนข้างโกงนะก็ลองไปใช้ดู <laughs> เป็นไงแล้วไอ้ชาติกูนี่มันจังไรจริงๆนะก็มาเลยมาเลยมาเลย แต่ผมจะไม่เล่นบั๊กในโหมดปกตินะเพราะผมก็ไม่เคยเล่นในโหมดปกติอยู่แล้วแบบไปลงแรงก็โหมดปกติเนี่ยผมไม่เล่นบั๊กแน่นอนผมจะเอาบั๊กมาเฉพาะตอนที่แบบสร้างห้องเล่นเองนะผมผมจะไม่มีอย่างนั้นแน่นอนนะลองตรวจสอบดูได้นะผมไม่เคยทำอย่างนั้นนะ
Richman Shop เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมคุ้มก็เติมเองแน่นอนเพียงแค่ใช้เลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครเพียงแค่นั้นสำหรับการเติมครั้งแรกในบัญชีคุณนั้นได้รับโบนัสเพชรเพิ่มฟรีๆไปเลย นอกจากนี้ยังมีการเติมเกมคุ้มๆอย่างอื่นอีกมากมาย ที่รอให้คุณไปเลือกสรรกันเองเพียงแอด LINE แอท Richman Shop อย่าลืมแอดนะเฮ้ย หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เกมเริ่มแล้วครับผมฝ่ายวางบอมเดี๋ยวผมจะเดินเป็นจุด B ก่อนแล้วกันอ่ะ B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  จุด B เนี่ยส่วนใหญ่ตำรวจเข้ามาดักตรงนี้นะผมอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงมันจะมาดักแถวแถวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่ผมยิงเนี่ยแถวๆนี้นะแล้วก็ข้างในนี้แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ตำรวจจะดักนะผมก็เป็นตรงนี้เลยนี่นะครับผมนี่จะแอบกันตรงนี้ส่วนใหญ่นะเป็นส่วนใหญ่เราเข้ามาเราก็ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนใช่ไหมปกติอ่านี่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 เราจะเต้นมองนี่อ่าเราก็เห็นปกตินะครับผมอันนี้ปกติใครๆเขาทำกันนะครับผมแล้วก็เต้นตรงนี้แต่ตรงนี้จะโดนยิงทะลุได้นะแล้วก็ยิงทะลุไปหาเขาได้ด้วยเช่นกันเว็บมายืนตรงลานกว้างๆหน่อยลานตรงกลางหน้าเขาเนี่ยนี่ครับเข้าเห็นไหมทะลุเข้าหัวไปเลย <laughs> นะอันนี้เน้นยิงสุ่มอันนี้ปกติอยู่แล้วไม่มีอะไรแบบแปลกใหม่นะผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาดูบั๊กกันเลยนะว่ามีตรงไหนบ้างด้วยนะครับผมมันก็ไม่ได้เชิงบั๊กหรอกมันก็แค่ต่อตัวแต่ก็ต่อตัวก็คือบั๊กแหละ นะครับ ต่อตัวที่เราจะต่อกันก็จะมีเอ่อตรงนี้ครับผม เป็นจุดวางนะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีมีต่อตัวขึ้นขึ้นอันนี้ได้ครับผมขึ้นได้ทุกอันเลยนะอันนี้ อันนี้แล้วก็ อันนี้ขึ้นไม่ได้นะผมที่แบบเป็นสี่เหลี่ยมเงี้ยโอเค อันนี้ก็ขึ้นได้ครับผมนี่อันนี้ต่อตัวขึ้นไปข้างบนอันนี้แต่ว่าขึ้นไปทำไมก็ไม่รู้นะเห็นโจ่งแจ้งมากเลยทุกคน เนี่ยตามเนี้ย อ่าเดี๋ยวเรามาดูจุดบั๊กอันนี้ก่อนจุดวางครับผมเป็นจุดวางที่ โกงครับผมจุด B แต่ว่ามันจะโล่งนะข้อเสียคือมันเป็นจุดวางที่โล่งมากครับผมแล้วก็สามารถโดนยิงทะลุได้ด้วยนะถ้าอยู่หลังหลังไม้เนี่ย อืม อันนี้เป็นจุด B ครับผมแล้ววิธีวางให้โกงก็คือนี่เดี๋ยวให้แฟนผมมานี่ครับผมฮัลโหลเบฟ มามานั่งหน่อยนั่ง ก็คือให้ให้มีคนมานั่งตรงนี้คนหนึ่งครับผม สมมุติเรามากับเพื่อนเราอะ มากับเพื่อนเราแบบเราเล่นอยู่ใช่ไหมมากับเพื่อนเราเพื่อนเรานั่ง นั่งหน่อย พิชิตเลย นี่ครับผมขี่หัวเพื่อนแป๊บหนึ่ง ขี่หัวเพื่อนนี่ขึ้นมาวางวันนี้ครับผม พอเราขึ้นมาวางวันเนี้ยฝ่ายตรงข้ามเหลือคนเดียวไม่สามารถกู้ได้นะอะ ยกเว้นฝ่ายตรงข้ามต้องเหลือสองคนนะอะสมมติผมยิงกับอ่ะให้ให้แฟนผมยิงผมเลย ผมผมยอมยอมตายนะมันกู้ไม่ได้นะ อืม แม้แม้แม้แต่เราจะแบบแพ้หมดทีมมันก็กู้ไม่ได้นะคือแบบมันแน่นอนว่าชนะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วถ้าเราวางข้างบนเนี่ยแล้วฝั่งตรงข้ามเหลือคนเดียวนะ ย้ำว่าฝั่งตรงข้ามต้องเหลือคนเดียวนะถ้าเขาเหลือสองคนเขาต่อขึ้นได้เหมือนกันนะทุกคน อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับผมอ่าไว้แบบ วางบนกล่องนะอ่ะเห็นปะเหลือคนเดียวไม่มีทางกู้ได้คือแบบเราชนะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนทุกคนอันนี้ผมยอมรับเลยนะโกงนะเดี๋ยวเราไปดูจุด A บ้างจุด B มันมีแค่นี้จริงๆนะผมน่าจะมีเออมี B B เชื่อมอยู่แต่ B เชื่อมแบบ ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปดู B เชื่อมเท่าไหร่ อ่ะเบบเข้ากลางมาเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาดูกลางด้วยนะ นี่นี่คือกลางนะผม อ่า B เชื่อมผมจะมีตรงนี้ ต้องต่อตัวขึ้นไปนี่อันนี้คือไม่ได้โกงเลยนะอยู่แค่ตรงบนนี้เอง อืมไม่ได้แบบ โกงมาก เว็บมากลางยังตรงนี้ก็มีนะผมนี่ ตรงนี้ขึ้นอันนี้ไม่ใช่บั๊กนะนี่มันขึ้นได้อยู่แล้วนะครับผม มันไม่ใช่บั๊กนะนี่ขึ้นได้อยู่แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ขึ้นได้ แฟนผมหายไปแล้วเนี่ยคามุยแล้วดูทรง นี่ครับผมอีกฝั่งหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ ขึ้นนี่แล้วโดดขึ้นนี่ไม่ได้อ่าเห็นไหม ตรงนี้ครับผมจุดยุทธศาสตร์ต่างๆนานานะมันขึ้นได้ปกติอยู่แล้วครับผมโอเค เดี๋ยว มาบอกจุด A บ้างอ่าแป๊บนึง เอ้ยหยุดหยุดตรงฐานผมฐานผมหนึ่งมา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 ฐานผมหน่อย เดี๋ยวให้แฟนผมมาฐานผมนะครับเพราะว่าฐานผมเนี่ยมันจะมีบั๊กอยู่ก็คือขึ้นในวันนี้ อ่าขึ้นในวันนี้เลยแต่ว่าทำทำไมก็ไม่รู้นะ <laughs> แบบอะไรประโยชน์มากเลย เดี๋ยวนะอ่าเบบกระโดดเลยเดี๋ยวต้องให้ข้างใต้กระโดดเลยนะ เอาไม่ได้ไม่ได้เอานั่งนั่งใหม่นั่งใหม่ ฮึบกระโดดเลย เฮ้ยไม่ได้ทุกคน ตอนตอนนั้นผมขึ้นได้นะแป๊บนึง แต่ทำได้รอบเดียวมันทำยากผมโดนยิงตายก่อนนะถ้าจะทำจริง เอายังล่ะ นี่ขึ้นได้แล้วทุกคน นี่ผมมาอยู่ข้างบนเลยนะ ตรงนี้โดดโดดไปไม่ถึงนะครับต้องต่อตัวอีก นี่เราก็อยู่ข้างบนนี้ก็ยิงแบบจิ้ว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 ปกตินะทุกคนแต่ทำทำไมก็ไม่รู้มันแบบไม่ได้โกงเลยนะเออเดี๋ยวให้แฟนผมยิงก่อนผมก่อนอ่ายิงยิงเขาก่อน เดี๋ยวรอบหน้ามา A ครับผมเดี๋ยวผมจะสอนจุดตรง A เลยตั้งแต่เออ A A <coughs> ยาวเลยนะทุกคนตั้งแต่ตรง เขาเรียกคอนเทนเนอร์ครับผมแล้วก็สอนทั้งฝ่ายป้องกันเลยนะฝ่ายป้องกันควรจะอยู่ตรงไหนดีอะไรอย่างนี้ มี bug ด้วยนะฝ่ายป้องกันอ่ะตรงนี้ก็มี bug นะผมตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นได้นะถ้าเราต่อตัวขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวให้แฟนผมมา A ยาวก่อนนะ ถ้าจะบุกจริงเนี่ยผมไม่แนะนำให้เข้าคอนเทนเนอร์นะผมแนะนำให้เข้าตรงนี้แล้วก็มายืนเต้นตรงนี้ครับผม นะ เราจะไม่โดนยิงแน่นอนนะยกเว้นจะโดนระเบิดยัดเข้ามาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เออยืนยืนนี่เลยแหละ อ่ะสมมุติเราเข้ามาจาก A ยาวใช่ไหมเราเป็นฝ่ายโจรเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ นี่นี่นั่งนั่งนี้หน่อย อืม แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค อ่ะกระโดดเลยครับ โอเคนี่ขึ้นมาได้แล้วตรงนี้ลงไปนะลงไปคือขึ้นไม่ได้นะทุกคน <laughs> นะนี่แล้วก็อยู่บนนี้แล้วก็ยิงจิ้ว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 เป็นปกตินะครับผมก็ ไม่โกงจริงๆตรงนี้ไม่โกงเลยตรงนี้แบบเห็นชัดมากอะพาแบบโดนยิงหัวด้วยนะ อืม ไหนเอ่ยแฟนผมหายอะ เอ้า อ๋ออยู่ข้างหลังผมโอเค นี่ตรงนี้ครับตรงนี้คนเล่นบ่อยมากนะทุกคนวิธีเพราะ A ส่วนใหญ่เขาจะดักกันตรงนี้ครับผมนี่เขาจะดักเล่นดักกันตรงนี้เลยแบบให้เราโผล่มาโดนยิงเลยอะสไนจะดักนะให้เรามานั่งตรงนี้นี่ อ่านี่ตรงนี้จริงๆถ้าเรามีคนเพิ่มเนี่ยเราต่อขึ้นข้างบนนี้ได้อีกนะเนี่ยทุกคนแล้วก็ไปยันแบบน้ำตาลน้ำตาลได้เลยอะนะเนี่ยถ้าเราต่อขึ้นมาตรงนี้เราก็เต้นดูได้เห็นนะฝั่งข้ามยิงมาไม่โดนนะดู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  เห็นไหมอะดูดิเข้าส่องอย่างข้างในนี้ได้เลย อันนี้คนเล่นบ่อยมากอันนี้ผมเจอบ่อยสุดแล้วนะครับผม แล้วก็วิธีวางผมแนะนำจะวางก็คือวางให้วางตรงนี้อย่าวางชิดมากครับผมนี่วางตรงนี้เลย พอเราวางเสร็จนะ อ่ะโอเค แล้วก็มาดักแถว A นี่ครับผมดักอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวดูทุกคน เห็นไหมเราก็จะเห็นคนมากู้แล้วพอมากู้ก็ยิงถ้าเขายังไม่เขายังเดินแถวๆนี้ยังไม่มากู้ไม่ต้องยิงนะทุกคนให้เขาแบบเดินแล้วอยู่ตรงนิ่งๆตรงนี้ก่อนมันจะเป็นเป้านิ่งครับผมพอเป็นเป้านิ่งแล้วก็ยิงเลยปุ้งปุ้งปุ้งให้แฟนผมคู่กันครับ ว่าสกอร์น้ำสองจะเอาให้เท่ากัน ตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะผมเคยลองแล้วนะครับผม test bug อ่ะเดี๋ยวไป A ยาวใหม่ครับผม A มีเยอะมากจริงๆทุกคน อันนี้สอนแค่ฝ่ายบุกเลยนะยังไม่ได้สอนฝ่ายป้องกันเลย นะครับผมแป๊บหนึ่งนะ นี่ฝ่ายบุกอ่ะเข้ามาเข้าอย่างนี้ ถ้าเป็นผมนะผมไปเข้าอย่างนี้ประจำนะครับผม เดินอย่างนี้ตลอด โอเค อ่ะ ตรงนี้ขึ้นได้ครับผมแต่ขึ้นไปทำไมก็ไม่รู้นะตรงนี้ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยต่อตัวขึ้นตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ว่าไม่เนียนเลยถ้าแบบมาจากเอยาวนี่เห็นเลยนะเอเชื่อมเนี่ยมาจากเอเชื่อมนี่แบบมองทะลุกระจกเห็นเลย วิธีดูคนเอเชื่อมครับผมส่วนใหญ่คนเขาจะไปดูเขียวตรงนี้ ไม่ดีครับผมไม่ดีเลยจริงๆแบบโดนยิงง่ายมากวิธีดูให้ดูตรงนี้ ตรงนี้จะไม่โดนกระสุนยิงทะลุมานะครับผมแล้วก็จะเห็นคนด้วยเช่นกันนะครับผม อืมแต่ไม่ใช่ว่าจะโกงเสมอไปนะทุกคนตรงนี้นะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเห็นได้นะครับผมมีวิธีเห็นอยู่อ่าให้แฟนผมมาเต้นตรงนี้นะ เต้นเต้นตรงนี้ เอาหายเงียบ ไม่มา เอาหายเฉย เอามาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเอา นี่ครับผม สมมุติผมมาจาก เอเชียมนะเอเชียมเขามาข้างบนเห็นแน่นอนครับผมถ้าไต่ข้างบนมาแล้วมองเห็นแน่นอนอ่ะเต้นไว้ก่อน แต่ถ้ามาตรงนี้ก็เห็นครับผมนี่ แล้วงัดขึ้นหน่อย อ้าวไม่เห็นเฉยรอบนี้ รอบนี้ไม่เห็นวะ ไงเป็นงี้อะ เต้นอยู่ปะเนี่ยเต้นอยู่เอ้ยทำไมมันไม่เห็นวะก็เนียนนะทุกคนมันจะมีท่าเต้นบางท่าที่เราไม่เห็นนะทุกคนแต่มาข้างบนนี้เห็นแน่นอนเดี๋ยวผมขึ้นข้างบนให้ดู ชึบ อ่านี่ข้างบน เนี่ยนะเห็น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 แขนนะเห็นแขนไหมอ่าจะประมาณนี้ เห็นเต้นนะผม โอเคฝ่ายป้องกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนมามามา เว็บ ฝ่ายป้องกันมีบั๊กครับผมอ่าเดี๋ยวมาตรงรถก่อนเลยรถนี่บั๊กได้นะทุกคนขึ้นไปยืนบนรถแต่เพื่ออะไรก็ไม่รู้อะทุกคน นี่นี่เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะแบบ เพื่ออะไรถามจริง ไม่รู้จะทำเพื่ออะไรนะ <laughs> คือแบบโดนยิงง่ายมากแบบอืมเป็นเป้าล่อเลยอะบอกให้ อ่าเดี๋ยวมีจุดหนึ่งอ่ะทุกคน เดี๋ยวแฟนผมอยู่ไหนนะ นี่ครับผมมาจากสมมุติศัตรูมาจากเอยาตรงนี้โกงมากนะทุกคน ผมเจอมานะนี่ตรงนี้ให้นั่งตรงนี้ครับผม แล้วเดี๋ยวให้แฟนผมกระโดดขึ้นมา ตรงนี้โคตรโกงบอกเลยอ่ะโดดเลยครับ อ่ะนี่เห็นไหม โกงทุกคนตรงนี้โกงจริงตรงนี้สามารถโดดขึ้นมานี่ได้นะ อ่ะเห็นไหมแต่เราจะกระโดดขึ้นข้างบนนี้กว่าไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวนึงเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นไปบนนี้มากกว่านี้ไม่ได้นะเห็นไหมมันจะติดแล้วนะครับตรงนี้ติดแล้ว ตรงนี้โกงโกงยังไงมาส่องเอยาวครับผมนี่ เห็นไหมแฟนผมยืนเอยาวแฟนผมยิงได้ไหมลองยิงเข้ากำแพงมา ยิงไม่โดน นะยิงไม่โดนยิงกำแพงมาเลยก็ได้ครับผมเปิดทะลุ ยิงก็ไม่เข้าครับผมบอกเลย วิธีสู้ก็ปรูดปรูดอย่างนี้นะทุกคนอ่าเห็นนะ เป็นไงโกงวะทุกคนแต่ว่าระวังเอ่อจากเชื่อมให้ดีนะเป็นไง บั๊กเนี่ยผมหาในทุกด่านบอกเลย <laughs> แต่จริงๆผมเจอบั๊กด่านนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนแต่ว่าผมหมกไว้เออ ไม่บอกใครนะผมจะหาว่าเฮ้ยหานี่ทำหาแต่บั๊กสรรหาทำ ว่าดิมีดราม่ายังไงก็ต้องมีทุกคนนะ คนไทยสรรหาดราม่าเก่ง อ่าเดี๋ยวให้แฟนผมมายืนตรงนี้อีกตรงนี้ก็โกงทุกคนอ่ะสมมติมาจาก A นี่ ให้แฟนผมมานั่งตรงนี้ครับผมนั่งก่อน นี่เราจะขึ้นมาบนนี้นะทุกคน อ่า โดดเลยครับ โดดเลย อีกนิดนึง อ้าวไอ้ห่าเอาหล่นเลยเหรอ เอาใหม่ทุกคน เอาโดดเลยครับ เฮ้ยนิดเดียว นิดเดียว เฮ้ยนิดเดียวแล้ว เออขึ้นได้แล้วครับผม นี่ทุกคน มายืนบนนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แฟนผมไปยืนตรงไอ้นี่ตรงรถแดงเลย รถแดงไกลๆเลยเนี่ยที่ผมปาระเบิดไปนะ อ่า ยิงได้นะทุกคนเดี๋ยวเรายิงเห็นไหมเอาแฟนแฟนผมยิงผมได้ปะถ้าผมนั่งอ่ะ ยิงเข้าปะยิงทะลุปะ ยิงไม่ทะลุใช่ไหมไม่ทะลุครับดูดูเห็นกระสุนแบบเนี่ยจะจะจิ้มจิ้มมาเนี่ย เนี่ยยิงงี้ทะลุปะยิงยิงดิ ต้องทะลุอยู่แล้วละมันเห็นนะอย่ายิงหัวเด้อ อ่ะเนี่ยทะลุครับผมโอเคก็ประมาณนี้ จุดต่างๆไม่มีอะไรละอ่ะแล้วผมจะบอกเออจุดกันด้วยวิธีกันของกลางครับผมวิธีกันก็จะมีตรงนี้เลยส่วนใหญ่ผมจะเล่นดักตรงนี้นะ เพราะเวลาปาระเบิดมามันชนไอ้เนี่ยพอเราอยู่หลังกำแพงเราจะไม่โดนระเบิดยกเว้นจะปาข้ามมาแถวๆเนี้ย เนี่ยปาข้ามอยู่นี่สมมติข้ามข้ามมาอย่างนี้แหละเราจะโดนสะเก็ดระเบิดนะครับผมอ่าประมาณนี้ มีประมาณนี้แล้วกันทุกคน ก็มันไม่มีอะไรมากแล้วตอนนี้ก็หมดหมดเลยนะรถนี้ก็ขึ้นได้เหมือนกันนะผมต่อตัวขึ้นเหมือนกันนะ ประมาณนี้เลย เอาจริงๆผมอยากต่อขึ้นข้างบนนี้อีก <laughs> แต่ว่า ผมว่ามันทุเรศไปนะ <laughs> เริ่มทุเรศแล้วทุกคนใช่ไหมเออ ตรงนี้เออเป็นจุดเต้นส่องได้นะทุกคนผมก็เต้นส่องนี้ประจำนะสมมติมันมาจาก <laughs> เราเห็นมันแล้วว่ามันมาจากตรงนี้นะเราก็เต้นส่องจุกมันเลยตรงนี้ผมจุกโคตรมันตรงนี้จำได้เลย <laughs> นะก็ประมาณนี้แล้วกัน ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ จุดบั๊กหมดแล้วนะผมบอกวิธีสู้เอยาว ถ้าเราไม่ไหวนะผมเป็นไฟบุกเราไม่ไหวกดนั่งอ่า มันจะยิงเราไม่โดนไหนๆให้เดี๋ยวให้พบแฟนผมมาเอเชียมก่อนไม่ใช่เอยาวเอเชียมเอเชียม พูดผิดนะ เอาที่เราแบบยิงแล้วสู้ไม่ไหวจริงๆเรากดนั่งแล้วผมแบบหรือเรา reload กระสุนแล้วอยู่อะไรเงี้ย มา เอเชียมครับผม เข้าเข้าทางจุด เอ อ่ะมาสู้กันเลย ลองดูนะทุกคน นี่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 กันกันเห็นไหมทุกคนยิงมายิงมายิงไม่โดน โอ้มายิงปุ๊บนี่ทุกคน ตึ๊ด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 เนี่ยดูทุกคนผมจะเล่นอย่างนี้ประจำเลยนะแบบโกงมากเนี่ยเนี่ย <laughs> แต่ส่วนใหญ่ผมจะเก็บแบบช็อตเดียวรวดช็อตเดียวตายช็อตเดียวตายผมจะไม่ค่อยนั่งอย่างเงี้ย เพราะว่าอันนี้ผมยิงเช็คให้เฉยนะทุกคนว่า มันเอ่อกันได้เฉยนะผมเดี๋ยวแฟนผมตายนะยิงมากนะครับผม ปกติผมยิงปื๊ดยิงแบบเอาให้ครบแบบสามนัดสี่นัดเลยทุกคนมันจะได้แบบตายนะยกเว้นถ้าเราเลือด low จริงๆเรากดนั่งเลยทุกคนเราไม่ชัวร์นะผมจะมีบางจังหวะที่ผมกดนั่งนะผมโอเคก็ เท่านี้แล้วกัน นะครับผม เฮ้ย ผมว่าผมจะเจอบั๊กใหม่ปะเนี่ย ใช่ไหม ถ้านั่งนั่งนั่งบนรถเนี้ยแล้วแบบเราขึ้นบนเนี้ยได้อะ น่าจะเป็นบั๊กนะแต่ผมไม่ทำดีกว่า มันจะจังไรเกินไปนะ <laughs> ปกติก็จังไรอยู่แล้วนะทุกคนก็เท่านี้แล้วกันใครชอบก็ฝากกดไลค์ใครไม่ชอบฝากกด subscribe นะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อน อุ้ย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 เฮ้อเฮ้อเฮ้อมีคนฟันกูมีคนฟันกู <laughs> บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหมดละ